ตัดได้ตรงกระเบื้องเรียบเนียน ด้วยใบมีดลูกกลิ้งอย่างดี แท่นตัดกระเบื้องรางคู่ ยี่สิบแปด นิ้ว Osuka ตัดได้ง่าย ตัดได้เรียบเนียนไร้ฝุ่น มาตรฐานญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับไกด์เลเซอร์ มองเห็นได้อย่างชัดเจนทำให้การตัดงานมีความแม่นยำมากขึ้น สามารถตัดแผ่นกระเบื้องได้หนาสูงสุดถึง สิบสี่ มิล มาพร้อมกับรางคู่ ผลิตจากสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ แข็งแรง ไม่หักและไม่งอ ลูกปืนรางเลื่อนระบบแบริ่งอย่างดี ช่วยทำให้เวลาตัดลื่นไหลได้ดีไม่สะดุด มาพร้อมกับมาตรวัดฉากและสเกลวัดขนาดทำให้การตัดมีระยะที่แม่นยำมากขึ้น ตัวแท่นมีขนาด ยี่สิบแปด นิ้ว และมีฐานวางกระเบื้องที่ล้อมด้วยยางกันลื่นชนิดพิเศษทำให้กระเบื้องไม่เคลื่อนตัวเวลาตัดงาน ใช้งานสะดวกไร้ฝุ่น พิเศษสุดๆ เราแถมมีดตัดกระจกหัวลูกกลิ้งอย่างดี ด้ามจับทองเหลืองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดกระจกได้เรียบเนียนหนึ่งชิ้น และไม้บรรทัดวัดฉากอย่างดี วัดฉากได้ทุกมุม ใช้งานง่ายมีแกนล็อกแน่นหนา อีกหนึ่งชิ้น ทั้งหมดนี้คุ้มสุดๆ หากท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อและสอบถามได้ทาง inbox เลยครับ
เคลมง่ายไม่มีเท Osuka